ครับเก่งคนเมืองแพร่แห่งระเบิดนะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะมารีวิว จะส่งเพนียดนะครับส่งเพนียด ให้ท่านอุทัยกับ ใครคนนี้ ไม่รู้จักนะครับก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมี ของบางยาซีนนะครับบางยาซีนผมจะส่งหมวกให้นะครับหมวกตัวนี้นะครับ ซูมให้ดู นี่ครับหมวกเมียนายนะครับ หมวกทีมงานนะครับไม่มีแบ่งไม่มีขายครับ ผมทำแจกนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือ ผมจะมารีวิวไอ้ตัวนี้จะส่งให้ ท่านที่ว่าสั่งวันท่านที่ว่าสั่งนะครับผมก็จะส่งให้17 กรกฎาคม 64นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคา 1,800 รวมส่งรวมหัวเส้า นี่นะครับ รวมหัวเส้านี่นะครับ การประกอบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับมันก็อยู่ประมาณนี้ครับเกาะกิ่งเกาะอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ระบบของเขาก็ จะลองให้ดูนะครับการขึ้นนะครับการขึ้น ระบบมันฟาดครับมันก็ฟาดมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าไปเกาะไปเกี่ยวแถวเสาไฟ นี่ครับ มันห่างอยู่แล้วนะครับ สมมุติเราเกาะสายไฟตรงนี้นะครับเกาะสายไฟตรงนี้ มันก็จะเหลือตรงนี้ครับมันฟาดไม่ถึงแน่นอนครับ นี่ครับไม่มีเกี่ยวสายไฟนะครับ แต่อันนี้มันจะเน้นสายปลานะครับสายปลา ระบบร้อยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าลั่นหรือไม่ลั่น มีการขึ้นนะครับก็แค่โน้มตัวนี้นะครับ โน้มตัวนี้มา ตัวนี้นะครับ เกี่ยวตรงหัวนี่นะครับเกี่ยวตรงหัวนี่ ก็เสียบเข้ารูนี่นะครับ นี่ครับ ไม่มีลั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่5 ขีดนะครับ ครึ่งกิโลนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวผมจะ ชั่งให้ดู นี่ครับวิธีการก็ตัวนี้ขึ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่ครับ เชือกนี้สอดไปเกี่ยวกับตัวนี้นะครับขอตัวนี้นะครับ ขอตัวนี้ นี่ครับ มีบ่วงเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ แกะเลยนะครับ ฉากข้างหลังก็อาจจะไม่สวยนะครับ คนบ้านๆครับไม่อะไรมาก บ้านคนเลี้ยงนกไม่สะอาดหรอก นี่ครับ ให้ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับตรง เชือกตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ บ่วงนี่ครับ นี่ครับ ก็ดูตรงนี้มาใส่นี่นะครับ นี่มันจะล็อกของมันนะครับ ของมันประมาณนี้นะครับ ระบบร้อยนะครับ มันก็อยู่ทรงประมาณนี้นะครับดูน้ำหนักนะครับดูน้ำหนัก ช่างสวยงามซะเหลือเกินนะครับ นี่ กี่ขีด โอ้ย5ไม่ถึง5ไม่ถึงนะครับนี่มาตรฐานนะเพราะว่าผมใช้ ช่างกระดูกนะครับช่างกระดูกทุกวัน ช่างกระดูกช่างเขานะครับ เพราะว่าบ้าน ทำเขียงเนื้อเนาะ ประมาณนี้เนาะ ไม่ถึง5ขีดครับตกลง5ขีดนะครับน้ำหนักของเขานะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้ทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ7ขีดถึง8ขีดประมาณนี้ครับ ถ้าอย่างหนักก็8-9ขีดแต่อันนี้มันไม่ถึง5ขีดครับ ระบบก็ประมาณนี้นะครับดูนะครับ2ตัวนี่นะครับ นี่ เกี่ยว ประมาณนี้เนาะ ระบบเดี๋ยวก็จะเช็คให้ดูครับเดี๋ยวก็จะส่งให้เลยนะครับส่งให้วันที่17กรกฎาคมนี่ก็17กรกฎาคม64ครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะมาลองระบบให้ดูนะครับลองระบบให้ดูว่ามันอยู่ประมาณไหนครับ นี่นะครับ ระบบแล้วก็แตะได้หมดนะครับแถวตรงนี้นะครับ มันจะมาติดตรงนี้นะครับ ดีดไปนะครับตรงกลางเลยนะครับ นี่ครับ มันจะมาติดตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้ ประมาณนี้ครับนี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่พลาดนะครับพลาดยากนะครับ เปอร์เซ็นต์ได้สูง เปอร์เซ็นต์ได้ตัวนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มันโดนตรงนี้เลยครับแตะนิ้วโดนตรงนี้เลยนะครับมันก็จะรวบมาหมดเลยนะ รวบตัวรวบอะไรมาครับก็แล้วแต่นะ ตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวแตะข้างหน้า ส่วนมากมันจะเหยียบประมาณนี้นะครับนกบินมาเหยียบประมาณนี้ครับมันจะเว้นตรงนี้นะ แตะได้หมดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ได้หมดถ้าตรงนี้ได้นะครับ แตะตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องถามถึงครับตายหมดนะครับ นี่ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนก นี่เดี๋ยวก็จะส่งให้นะครับส่งให้ ท่านอุทัยนะครับท่านอุทัย ท่านอุทัยนะครับในชื่อท่านอุทัยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 1,800 รวมส่งรวมหัวเศร้า นี่นะครับ ชุดของเขานี่เลยนะครับ แล้วก็มี ผมทำตะขอเกี่ยวใบไม้กิ่งไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าต่อปลานะครับ เราก็จะเกี่ยวใบไม้กิ่งไม้นะครับ ตรงนี้ แค่นี้ก็เนียนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ก่อกับกิ่งไม้นะครับ พอดีประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านบางยาซีนนะครับ ในช่อง YouTube ของแกบางยาซีนนกเขาใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับหมวกนี่ครับหมวกผมจะส่งให้นะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ ส่งให้แบ่งๆกันไป ใส่กันแดดครับกันแดด ก็น้ำใจนะครับ ใครที่ว่าคอมเมนต์อะไรมาดีๆ หรือว่าคอมเมนต์เป็น FC มาตลอดผมก็จะรู้นะครับ ผมก็จะแจกให้เลยนะครับ ไม่มีซื้อไม่มีขายแล้วครับสำหรับผม ง่ายๆ100 200 300ไม่คิดหรอกครับ แจกให้เลยนะครับ ใครที่ว่าอยากได้อีกหน่อยก็จะทำมาอีกชุดหนึ่งครับ หรือว่า น่าจะทำแบ่งก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ EMS นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ